สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มีข้อคิดดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะจะเป็นอย่างไรบ้างลองมารับฟังกันดูนะคะบทความนี้ได้รับการสนับสนุนจากได้แดงมงคลได้แดงเสริมดวงเรียกทรัพย์เรียกรักเรียกโชคท่านใดสนใจดูวิธีการเช่าบูชาได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ30ข้อคิดไว้เตือนตน 1. จงยึดมั่นในความดีแต่ควรทำดีให้ถูกคน 2. ให้ใจใครไปอย่าคิดว่าจะได้คืนกลับมาทุกคน 3. คํคำสัญญาเป็นเพียงลมป่ากเชื่อถือไม่ได้ 4. อย่ายุ่งเรื่องใครถ้าเขาไม่ได้ยุ่งเรื่องของเรา 5. ดีให้พอดี บางคนไม่ได้เห็นว่าเราดีแต่เห็นว่าเราโง่6คนที่น่านับถือคือคนที่รู้จักให้เกียรติผู้อื่น7เวลาเปลี่ยนไปทุกอย่างเปลี่ยนแปลง8พ่อแม่ผู้เลี้ยงดูเราไม่มีเพิ่มแล้ว9ร่างกายของเราไม่มีร่างที่สอง สิเวลาและหัวใจไม่มีวันหยุดเดินถ้าหยุดคือตาย 11. ใครดีกับเราจงดีกับเขา 12. ใครไม่ดีกับเราก็อย่าเสียเวลาด้วย 13. ช่วยคนอื่นมันดีแต่อย่าให้เกินกำลัง 14. เรามีทุกข์สุข ในแบบของตัวเองทุกคน 15. หัวใจที่คาราคาซังมันไม่เคยมีความสุข 16. หัวใจเรามีพื้นที่จำกัดอะไรไม่เป็นประโยชน์เคลียร์ออกบ้าง 17. เพื่อนแท้คือคนที่เหมือนเดิมทั้งต่อหน้าและรับหลัง 18. ไม่พอใจ มีเท่าไหร่ก็ไม่มีความสุข 19. ชีวิตที่ไม่เป็นตัวเองยังไงก็เหนื่อย 20. ชีวิตที่ขาดสติก็เตรียมรอรับความทุกข์ที่ตามมาได้เลย 21. คนแต่ละคนไม่เหมือนกันเปรียบเทียบกันไม่ได้ 22. คนที่อิจฉาลิษยาคนอื่น ชีวิตเขาเต็มไปด้วยความทุกข์23อนาคตวางแผนได้แต่จงเอาตัวเองอยู่กับปัจจุบัน24ไม่มีใครรักเรามากไปกว่าครอบครัวของเรา25จำคนที่อยู่กับเราในวันที่ล้มเพราะเขาใช้หัวใจอยู่กับเรา26เราเป็นแบบเดียวในโลก เห็นคุณค่าและความสําคัญของตัวเองได้แล้ว27เป็นในแบบตัวเองเลิกพิสูจน์ตัวเองกับคนอื่น28อะไรสุดมือสอยก็ปล่อยมันไป29อะไรที่ไม่ใช่ก็จงอย่าไปฝืน30อย่ารอความสุขในอนาคตแต่จงทําวันนี้ให้มีความสุข ก็จบไปแล้วนะคะกับ30ข้อคิดดีๆที่นำมาฝากกันขอให้ทุกๆคนมีความสุขในทุกๆวันนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ